สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูจะมาสอนเรื่องอะไรเอ่ย นี่เห็นอยู่เรื่องคำสมาสซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนไปในตอนประถมหรือว่าม หนึ่ง ม สอง นี่แหละเนาะที่เราเคยเรียนกัน เราจะเรียนแยกเป็นสองคำนั่นก็คือคำสมาสกับคำอะไรอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันนั่นก็คือคำ สนธิ อ่าคำสนธิ อ่ะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยสองอย่างนี้คำสมาสกับคำสนธิจัดอยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งเราจะเรียกรวมๆว่า คำสมาสอ่า จากเห็นไหมมันแตกต่างกันจากที่เราเคยเรียนเนาะตามหลักของภาษาไทยเราจะเรียนแบบนี้เลยคำสมาสจะแยกเป็นสองอย่าง นั่นก็คือสมาสแบบธรรมดาทั่วไปกับสมาสแบบสนธินั่นเองอ่าหลายคนอาจจะมีหลักการจำนั่นก็คือสมาสชน สนธิอะไรสนธิเชื่อม สมาสชนสนธิเชื่อม ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่ะ โอเค ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคำสมาสกันก่อน คำสมาสเนี่ยจะเกิดจากการนำคำสองคำ อ่า นำคำสองคำมาต่อกัน หรือเอามา รวมกัน อ่า ซึ่งมีลักษณะที่คล้ายๆกับคำผสม คล้ายๆกับคำผสม แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า อ่า คำสมาสจะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้น เท่านั้นนะ แต่คำผสมเนี่ยมาจากภาษาใดก็ได้ เรียนไปแล้วหวังว่าจะจำได้กันนะ ภาษาใดก็ได้ อ่า ต่อเลย ลักษณะของคำสมาสเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่า อย่างแรก คำสมาสอย่างที่บอกไปนั่นก็คือมาจากภาษาอะไร ภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้น เท่านั้นด้วยนะ เท่านั้น เท่านั้น อ่ะ ต่อมาอย่างที่สองก็คือคำสมาสเมื่อออกเสียงแล้วเนี่ยจะมีเสียงที่ต่อเนื่องกัน นั่นก็คือเห็นไหมคำนี้ที่ครูยกมา เราจะไม่ได้อ่านว่าภูมิศาสตร์ อ่า เราจะไม่ได้อ่านว่าภูมิศาสตร์ เราจะอ่านว่าภูมิศาสตร์ ซึ่งคำว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นคำสมาสเนาะ เราถึงจะต้องทำการอ่านอย่างนี้ให้มันต่อเนื่องกัน นั่นก็คือเห็นไหม ถ้ามีสระตรงไหนก็คืออ่านตรงนั้นไปด้วย อืม ต่อมา อย่างที่สอง ตัวอย่างคำที่สองก็คือคำว่าเกียรติประวัติ หลายคนยังจะเข้าใจอยู่ว่าอ่านว่าเกียรติประวัติ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราจะอ่านว่าเกียรติประวัติ เพราะว่ามันคือคำสมาส โอเค ไปต่อข้อที่สามเขาบอกว่าคำสมาสที่นำมาสมาสกันแล้วเนี่ย ความหมายหลักจะอยู่ที่คำหลัง ส่วนความหมายรองจะอยู่ที่คำหน้า ตัวอย่างง่ายๆ หรือกล่าวง่ายๆก็ได้ว่าเราจะแปลความหมายจากข้างหลังมาข้างหน้านั่นเอง อ่ะ ตัวอย่างคำที่ครูยกมา คำว่าครูรุ ครูรุแปลว่าครู ศาสตร์แปลว่าวิชา พอเอามารวมกันก็กลายเป็นครูรุศาสตร์ โดยความหมายเราจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า นั่นก็คือแปลจากคำว่าศาสตร์ก่อน ศาสตร์แปลว่าวิชา และคำว่าครูรุก็คือว่าครู จึงกลายเป็นคำว่าวิชาครู ความหมายก็คือวิชาครูนั่นเอง ครูรุศาสตร์แปลว่าวิชาครู อ่ะ ต่อมาอย่างที่สี่เขาบอกว่าคำที่ขึ้นขึ้นต้นด้วยคำว่าพระเนี่ย แล้วต่อท้ายด้วยภาษาบาลีสันสกฤตนะ ภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะ จะถือว่าเป็นคำสมาสอ่าตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่าพระอาทิตย์ พระบวกกับคำว่าอาทิตย์ ซึ่งคำว่าอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตเนาะคำว่าพระบวกกับคำว่าพระองค์ก็เหมือนกันพระองค์ องค์ในที่นี้ก็คือเป็นคำภาษาบาลีสันสกฤต แต่ถ้าประกอบกับคำภาษาอื่นก็จะไม่ได้นับว่าเป็นคำสมาสเนาะ ถ้าเป็นพระเหมือนกัน แต่บอกว่าเป็นพระเยซูอย่างเงี้ย เออคำนี้เนี่ยจะไม่ใช่คำสมาสเพราะว่าเยซูเนี่ยไม่ใช่คำภาษาบาลีสันสกฤต อ่ะโอเค เข้าใจเนาะ ต่อมาเราจะมาดูกันว่าคำสมาสเนี่ยที่ครูบอกเมื่อกี้ที่มันแบ่งเป็นสองแบบเนี่ยมันเป็นมันแตกต่างกันยังไง อ่ะคำสมาสเราจะแบ่งเป็นสมาสธรรมดากับสมาสแบบสนธิ ซึ่งคำสมาสธรรมดาเนี่ยก็คือเป็นการนำคำมาต่อกันเลย อันนี้จะเหมือนคำผสมในภาษาไทยเลย เหมือนคำผสมในภาษาไทย เหมือนผสมในภาษาไทยเนาะจำไว้ให้ดี ภาษาไทย อ่ะ ก็คือเอามาต่อกันเฉยๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปศัพท์อะไรเลย ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าเสรี บวกกับคำว่าภาพก็จะกลายเป็นเสรีภาพเหมือนเดิม เห็นไหมเสรีเขียนเหมือนเดิม ภาพก็เขียนเหมือนเดิม อ่า นี่แหละคือการสมาสแบบธรรมดาทั่วไป แต่อีกแบบหนึ่งก็คือการสมาสแบบสนธิ อ่า สมาสแบบสนธิก็จะต้องมีการกลมกลืนเสียงพยางค์ท้ายของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำท้ายนิดนึง อ่ะ พูดอย่างนี้อาจจะเข้าใจยาก การกลมกลืนกันระหว่างคำสองคำ อ่า สมมติว่านี่เป็นคำที่หนึ่งและนี่เป็นคำที่สอง เราก็จะจะต้องมีการสมาสกันเล็กน้อยตรงนี้ จะต้องมีการเชื่อมกันเล็กน้อยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า แต่ถ้าเป็นแบบข้างบนก็คือเอามาต่อกันแบบนี้ได้เลย คำที่หนึ่งบวกคำที่สองแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นสมาสแบบสนธิก็จะต้องมีอะไรเชื่อมนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีลักษณะย่อยๆเนี่ยสามอย่างด้วยกัน แต่ในภาษาไทยจะพบกันแค่สองอย่าง ส่วนใหญ่นะ จะพบแค่สองอย่างก็คือสระสนธิกับนิคหิตสนธิสองอย่างเท่านั้นที่เจอกันบ่อยนะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างว่าสระสนธิกับนิคหิตสนธิเนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะ ไปต่อ สระสนธิก็คือการกลมกลืนเสียงระหว่างพยางค์ท้ายของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำท้าย โดยที่พยางค์หน้าของคำท้ายเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยออ่างผสมกับสระอะไรก็ได้ ได้แก่สระอะ อา อี อี อุ เอ โอ ไอ อ่า ซึ่งสระเหล่านี้เนี่ยเป็นสระที่พบเจอในภาษาบาลีสันสกฤตเนาะ เออ กล่าวง่ายๆก็คือคำที่สองเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยออ่าง อ่า จะขึ้นต้นด้วยออ่าง นี่เป็นสมการที่เขียนง่ายๆ นี่เป็นคำที่หนึ่ง ส่วนนี้เป็นคำที่สอง โดยคำที่สองเนี่ยขึ้นต้นด้วยออ่างนี่เอง เห็นไหมครูทำเป็นสมการง่ายๆ หวังว่าจะเข้าใจกัน ซึ่งมันก็จะมีลักษณะย่อยๆไปอีก อืม เรื่องนี้ยากนิดนึงเนาะ อ่ะ จะมีลักษณะย่อยๆไปอีก ลักษณะของสระสนธิอย่างแรกเลยก็คือการตัดหลัง ตัดสระหลังคำหน้า ให้ใช้สระหน้าคำหลัง อ่ะตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า ราชะบวกกับโอวาท อันนี้เราจะอ่านว่าราชะเนาะ ราชะใส่สระอะนิดนึงก็ได้เพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้น เออ ราชะบวกกับโอวาท ให้เราตัดเสียงอะออกและใช้โอ อ่า ใช้โอตรงนี้ จึงจะกลายเป็นราโชวาท ก็คือตัดเสียงอะออกไปและใช้ตัวสระโอแทนสระอะนั่นเอง อ่ะ โอเคเนาะ ต่อมาแบบที่สอง อันนี้จะมีลักษณะย่อยค่อนข้างจะเยอะเนาะ อย่างที่สองก็คือตัดสระหลังคำหน้าและใช้สระหน้าคำหลังเหมือนกัน แต่จะต้องเปลี่ยนสระหน้าของคำหลังก่อน แบบแรกก็คือคำหลังที่ขึ้นต้นด้วยอะจะต้องเปลี่ยนเป็น อา ก่อน ก็คือคำที่สองที่ขึ้นต้นด้วยอะเราจะต้องทำการเปลี่ยนเป็น อา เห็นไหมนี่สมการที่ครูเขียนง่ายๆ อันนี้เป็นคำที่หนึ่ง เห็นไหมนี่เป็นคำที่หนึ่ง นี่เป็นคำที่สอง เราจะต้องเปลี่ยนอะตรงนี้ให้เป็น อา แบบนี้ก่อน และค่อยมานำมาสนธิกัน ตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่าเบญจะ เบญจะตรงนี้ เบญจะบวกกับคำว่าอัง ซึ่งคำว่าอังเนี่ยเป็นสระอะ เพราะว่าออะงออัง เราก็จะต้องเปลี่ยนอะตรงนี้ให้เป็นอาแบบนี้ก่อน อ่า เห็นไหมจากอังเปลี่ยนเป็นอาง และเอาเบญจะเนี่ยมารวม ก็จะกลายเป็นเบญจาง อ่า กลายเป็นเบญจาง ส่วนแบบที่สอง อ่า ตัวอย่างที่สองเนาะ คำว่าบัน คำว่าบันบวกกับอธิการ เห็นไหม อธิการ เราก็จะต้องเปลี่ยนอะตรงนี้ให้เป็นอาก่อน และนำมาผสานกัน ก็จะกลายเป็นบรรณาธิการ โอเค ไปต่อ แบบที่สองนั่นก็คือคำหลังขึ้นต้นด้วยอิให้เปลี่ยนเป็น เอ แล้วจึงค่อยมาสนธิกัน อ่า ในนี้คำที่หนึ่ง อันนี้คำที่สอง ซึ่งคำที่สองที่ขึ้นต้นด้วยอิ เราจะต้องทำการเปลี่ยนเป็น เอ ก่อน อ่า เปลี่ยนไปแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนไปแบบนี้ก่อน อ่า ตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่าคชะ หรือในภาษาไทยเนี่ยเราจะใช้ว่าคดเนาะ แต่ต้นฉบับดั้งเดิมเราจะอ่านว่าคชะ คชะบวกกับอิน เห็นไหมคำว่าอินเป็นสระอิ เราก็จะต้องเปลี่ยนอินตรงนี้ให้เป็น เอ อ่า ก็คือจากอินเปลี่ยนเป็นเอน และนำมาผสานกัน อ่า ก็จะกลายเป็นคะเชน จากคชะบวกเอนก็กลายเป็นคะเชน อ่า ต่อมาตัวอย่างที่สองคำว่าราม รามหรือรามะนี่แหละเนาะ อ่า คำว่ารามบวกกับอิสวน เห็นไหมสระอิเหมือนกัน เราก็จะต้องเปลี่ยนอิเป็นเอ อิสวนกลายเป็นเอสวน อ่า และเอารามมาผสานเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นราเมสวน อืม ราเมสวน ต่อมาแบบที่สามก็คือคำหลังที่ขึ้นต้นด้วยอุ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นอูหรือโอก่อน อ่า ถ้าคำหลังอันนี้เป็นคำที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นคำที่สอง ขึ้นต้นด้วยอุ คำที่สองขึ้นต้นด้วยอุ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นอูหรือโอก่อน และนำมาสนธิกัน ตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่ากุศล บวกกับอุบาย เห็นไหมอุบายเนี่ยเป็นสระอุ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนอุเป็นโอก่อนอ่าเปลี่ยนอุเป็นโอ อุบายกลายเป็นโอบาย และนำมาสนธิกันก็จะกลายเป็นกุศโลบายอ่าต่อมาคำที่สองตัวอย่างที่สองก็คือราชะเหมือนกันอาราชะใส่อะไปนิดนึงเพื่อให้เราจำง่ายขึ้นราชะบวกกับอุปถัมภ์เห็นไหมอุปถัมภ์เป็นออ่างสระอุเราก็จะต้องเปลี่ยนอุให้เป็นอูก่อนอ่าเปลี่ยนอูให้เป็นอู แล้วจึงค่อยนำมาสนธิกันจากอุปถัมภ์กลายเป็นอูปถัมภ์ราชะบวกอูปถัมภ์กลายเป็นราชูปถัมภ์นั่นเองโอเคเข้าใจไปต่อ แบบที่สามก็คือคำหน้าที่ลงท้ายด้วย อี อี ส่วนที่กับคำหลังที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย อี อี อ่าเราก็จะต้องเปลี่ยน อี อี เนี่ยให้เป็นยอยักษ์ก่อนให้เปลี่ยน อี อี ที่ท้ายคำที่หนึ่งท้ายคำที่หนึ่งให้เป็นยอยักษ์ก่อนแล้วค่อยนำมาสนธิกัน ตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่าสิริเห็นไหมสิริ สิริจะลงท้ายด้วยอิ อ่าเราก็จะต้องทำเปลี่ยนอิตัวสุดท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนอิตัวสุดท้ายให้กลายเป็นยอยักษ์ก่อนและนำมาสนธิกับคำที่ต่อท้ายนั่นก็คือคำว่าอากร อ่าสิริยะอ่าอ๋อขอโทษค่ะสิระยะสิระยะสิระยะบวกกับอากรเห็นไหมสิระยะบวกกับอากรกลายเป็นศิระยากรอันนี้ครูเขียนผิดนิดนึงขอโทษด้วยศิระยากรอ่าจริงๆเขียนอย่างนี้เนาะขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอ่ากลายเป็นศิระยากรก็คือเปลี่ยนอิตัวสุดท้ายให้เป็นยอยักษ์อืม ตัวมาตัวต่อมาก็คือตัวอย่างอย่างที่สองก็คือคำว่ามาลีอันนี้เป็นสระอีบ้างมาลีเราจะต้องเปลี่ยนอีตรงนี้เนี่ยให้เป็นอะไรให้เป็นยอยักษ์ก่อนแล้วจึงค่อยนำมาสนธิกันอ่ามาจากมาลีเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น มาลยะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นมาลยะเปลี่ยนอีเป็นยอยักษ์ให้กลายเป็น อย่างนี้แหละอ่าและเอามาสนธิกันระหว่างมาลยะกับอาภรณ์คำเดิมอาภรณ์คำเดิมเนาะ กลายเป็นมาลยาภรณ์อ่าเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจกันเนาะไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่ตรงนี้อ่ะโอเคไปต่อ แบบที่สี่ก็คือคำหน้าที่ลงท้ายด้วยอูอูสนธิกับคำหลังที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยอูอู อ่าเราก็จะต้องเปลี่ยนอูอูของท้ายคำหน้าเนี่ยให้กลายเป็นวอแหวนก่อนอ่าให้กลายเป็นวอแหวนก่อนแล้วค่อยนำมาสนธิกันอ่ะตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่าธนูเห็นไหมธนูลงท้ายด้วยสระอูธนูลงท้ายด้วยสระอู จะต้องเปลี่ยนสระอูตัวนี้เนี่ยให้เป็นอะไรให้เป็นวอแหวนก่อนแล้วจึงนำมาสนธิกันก็คือจากธนูก็กลายเป็นธนวะเห็นไหม ไม่มีสระอูแล้วมีแต่วอแหวนกลายเป็นธนวะและเอามาบวกกับคำเดิมคือคำว่าคำที่สองคำเดิมก็คือคำว่าอาคมก็จะกลายเป็นธันวาคมนั่นเอง ธันวาคมเราจะอ่านควบตรงนี้กันเนาะแล้วเขาจะควบตรงนี้ไป ธนวะเราจะควบทะนะด้วยกันก็จะกลายเป็นทันแล้วก็วาคมอ่าตัวอย่างคำที่สองก็คือคำว่าสาธุสาธุเห็นไหมเป็นสระอุ สาธุ เราจะต้องเปลี่ยนสระอุให้เป็นวอแหวนก่อนแล้วค่อยนำมา สนธิกับคำว่าอาจารย์อ่ะ ตัวอย่างนี่ก็เห็นอยู่เปลี่ยนอุเป็นวอแหวนเห็นไหมเปลี่ยนอุเป็นวอแหวนและเอามาผสานกันเหมือนเดิมเอามาสนธิกันเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นสาธวาจารย์นั่นเองโอเคไปต่อนะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของนิคหิสนธิเมื่อกี้เนี่ยสระสนธิเสร็จไปแล้วเนาะสระสนธิเสร็จไปแล้วอ่ะต่อมาก็คือนิคหิสนธินิคหิสนธิเนี่ยก็คือการเชื่อมคำระหว่างคำที่ลงท้ายคำแรกนะคำแรกลงท้ายด้วยนิคหิตนั่นก็คือตัวกลมๆแบบนี้แหละอ่ะตัวกลมๆแบบนี้ อ่ะและต่อท้ายด้วย คำที่ขึ้นต้นด้วยสระหรือว่าพยัญชนะก็ได้อันนี้จะเป็นคำอะไรก็ได้เลยอ่ะเราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงมันนิดนึงเนาะซึ่งมันจะมีลักษณะย่อยๆนั่นก็คือลักษณะแรกก็คือการเอาคำท้ายที่มีนิคหิตเนี่ย ที่ขึ้นต้นด้วยคำต่อไปที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะวรรคอะไรก็ตามจะต้องเปลี่ยนนิคหิตของคำหน้าเนี่ยให้กลายเป็นพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายของวรรคนั้นๆอ่าอันนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาบาลีสันสกฤตเนาะต่อไปสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนเนี่ยเราก็จะเห็นตารางนี้เกี่ยวกับภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งเดี๋ยวเรื่องต่อไปเดี๋ยวเราค่อยจะมาเรียนกันเนาะอ่ะอันนี้จะเห็นทำให้เห็นแบบคร่าวๆกันก่อนการเปลี่ยนนิคหิตให้เป็นพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายอ่ะตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเราจะนับเป็นวรรคเนาะอันนี้หนึ่งวรรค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 อ่ะ เราจะเปลี่ยนทำการเปลี่ยนนิดนึงนั่นก็คือถ้าเกิดคำที่ อ่าลงท้ายด้วย นิคหิตนี่แหละสอเสือแล้วก็มีกลมๆข้างบนเนาะต่อท้ายด้วยวรรคอะไรก็ตามเลยคำที่ขึ้นต้นด้วยวรรคอะไรก็ได้ซึ่งเราจะต้องใช้ตารางนี้ดูประกอบเนาะจะต้องจะจะต้องใช้ตารางนี้อ่ะขึ้นต้นด้วยวรรคไหนเนี่ยเราก็จะต่อท้ายด้วยวรรคพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายของวรรคนั้นๆ อ่ะตัวอย่างอย่างเช่นวรรคแรกวรรคกะ คำที่ให้มาอ่ะอันนี้เป็นนิคหิตของเราเนาะบวกกับคำว่าคีดคีดจะขึ้นต้นด้วยคอควายเห็นไหมขึ้นต้นด้วยคอควายซึ่งจัดอยู่ในวรรคกะนั่นก็คือตัวนี้ เราจะต้องเปลี่ยนนิคหิตตัวนี้เนี่ยให้เป็นวรรคตัววรรคเอ่อพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายของวรรคกะนั่นก็คืออะไรตัวสุดท้ายแถวที่ห้าเลยก็คืององูอ่าเห็นไหมให้เปลี่ยนเป็นงองูก่อนอ่าและนำมาต่อกันเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นสังคีตอ่าสังคีตเห็นไหมเปลี่ยนเป็นงองูเปลี่ยนไอเนี่ยเป็นงองูแล้วก็กลายเป็นแบบนี้ได้เลยสังคีตตัวอย่างที่สองจากวรรคจะวรรคจะ อ่ะคำว่าจรเห็นไหมนิคหิตบวกจรจร จรจัดอยู่ในวรรคจะนั่นก็คือตัวนี้ ให้เปลี่ยนนิคหิตนี่แหละเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกัน ซึ่งตัวสุดท้ายของวรรคจะนั่นก็คือยอผู้หญิงอ่าเห็นไหมเป็นยอผู้หญิง ฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นยอผู้หญิง สันบวกกับจรก็กลายเป็นสัญจรอ่าก็บวกกันปกติไปเลยอ่าต่อมาวักตะวักตะ อันนี้ครูเขียนผิดนิดนึงขออภัยด้วย ไม่ใช่ดอชดานะคะตอปะตักเนาะตอปะตักอ่ะต่อมาสังเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นนิคหิตอยู่ เราก็จะต้องดูว่าตัวที่ต่อท้ายเนี่ยคืออะไร อ๋อ ถอฐานนี่เอง ถอฐานปุ๊บ เห็นถอฐานปุ๊บ อ่า อยู่ในวรรคตะ วรรคตะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนิคหิตเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกัน นั่นก็คือนอเนน เห็นไหม เห็นเป็นนอเนนไหมอ่า ให้เปลี่ยนนิคหิตนี่แหละเป็นนอเนนก่อน และต่อกันเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นสันฐาน เห็นไหม สันฐาน ต่อมาก็คือวรรคตะ วรรคตะเหมือนกัน วรรคตะ อ่า แต่เป็นต่อเต่านะ นี่เป็นต่อเต่าดูว่าเห็นไหมคำว่าทานคำว่าทานจะเป็นทอทง ทอทงจัดอยู่ในวรรคตะปุ๊บอ่าอยู่แถวที่สี่ตรงนี้ เราก็จะต้องเปลี่ยนนิคหิตตรงนี้เนี่ยให้เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันนั่นก็คือนอหนูอ่าเปลี่ยนเป็นนอหนูเห็นไหมตัวสุดท้าย และจึงนำมาต่อกันเหมือนเดิมก็กลายเป็นสันธานอ่ะต่อมาวักปะวักปะคำที่คำที่สองขึ้นต้นด้วยผอพึ่งอุ้ยขึ้นต้นด้วยผอพึ่งอยู่ในไหนหน้านี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ามันเป็นวรรคปะเราก็จะต้องเปลี่ยนนิคหิตตรงนี้ให้เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันอ่าให้เป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คืออะไรมอม้าอ่าเปลี่ยนไปอืมและเอานำมาผสมกันเหมือนเดิมเอามาต่อกันเหมือนเดิมก็กลายเป็นสัมผัสนั่นเองอ่ะส่วนต่อมาอันนี้เราจะเรียกว่าเศษวรรคเศษวรรคอ่าถ้าคำหลังถ้าคำหลังนะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่อยู่ในเศษวรรคเนี่ยยอยักษ์วอแหวนอะไรตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนนิคหิตตรงนี้ให้กลายเป็นงองูอ่าอันนี้จะแปลกไปแล้วเพราะว่าไม่มีตัวสุดท้ายเห็นไหมให้เปลี่ยนเป็นงองูอันนี้จำเอาให้ดีอ่าจำเอาให้ดีหรือจำง่ายๆว่าอ๋อใช้อันเดียวกับวรรกะก็คือเปลี่ยนเป็นงองูนั่นแหละอ่าและเอามารวมกับคำหลังเห็นไหมวอแหวนตรงนี้ก็จะเป็นเศษวรรคนี่ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเออและเอานำมาต่อกันก็จะกลายเป็นสังวรนั่นเองโอเคต่อมาข้อที่สองข้อที่สองอันนี้จะค่อนข้างง่ายนิดนึงก็คือการเอานิคหิตเนี่ยมีนิคหิตแล้วเห็นไหมและเอามีคำที่มาต่อท้ายเนี่ยเป็นที่มีพยางค์หน้าที่เป็นสระนั่นก็คือเป็นออ่างเป็นออ่างบวกกับสระอะไรก็ตามอ่าบวกกับสระอะไรก็ตามให้เปลี่ยนนิคหิตเนี่ยเป็นมอม้าก่อนและจึงทำการสนธิสระอ่าสระสนธินั่นเองสนธิแบบสระนั่นก็คืออ่ะดูตัวอย่างดีกว่าเนาะง่ายกว่าก็คือเห็นไหมตรงนี้เป็นนิคหิตใช่ไหมสอเสือแล้วก็นิคหิตให้เราเปลี่ยนนิคหิตตรงนี้เห็นไหมเปลี่ยนนิคหิตตรงนี้ให้เป็นให้เป็นอะไรให้เป็นมอม้าเพราะอะไรดูตรงนี้เลย เห็นไหมว่าเป็นออ่างสระอา บอกไปแล้วว่า ถ้าคำที่ขึ้นต้นด้วยออ่างบวกกับสระเนี่ย จะนับเป็นสระเนาะ เออ จะนับเป็นสระ ให้เปลี่ยนนิคหิตที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ให้เป็นมอม้า และจึงนำมาผสานกันแบบสระสนธิ ก็จะกลายเป็นสมะ อ่า เห็นลำดับง่ายๆดีกว่าเนาะ สังแบบนี้ไม่เห็นชัดเจน พอเอามาเปลี่ยนปุ๊บกลายเป็นสมะบวกกับอาคม ก็จะกลายเป็นสมาคมนั่นเอง อ่า สมาคม อ่า หวังว่าจะเข้าใจกันเนาะ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม คำที่สองขึ้นต้นด้วยอุ คำที่สองขึ้นต้นด้วยอุ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยน เห็นไหม เปลี่ยนนิคหิตตรงนี้ให้กลายเป็นมอม้า อ่า เนื่องจากอุเนี่ยเป็นสระ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนเป็นมอม้าก่อน พอเปลี่ยนปุ๊บกลายเป็นสมะบวกกับอุทัย ก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็นสมุทัยนั่นเอง อ่า บอกแล้วว่าทำการสนธิแบบสระก็คือใช้อย่างนี้เลย อ่า เนื้อหาในวันนี้ก็มีแค่นี้นี่แหละ ทีนี้เราจะมาสรุปกันเล็กๆน้อยๆเนาะ อ่ะ มาสรุปกันนิดนึง คำสมาสมีสองลักษณะใช่ไหม ใช่ไหม สมาส เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า สมาสคืออะไรก่อน จำไว้ว่ามันก็คือคำผสมนั่นแหละ คำผสม แต่ใช้ภาษาบาลีสันสกฤต อ่า ภาษาบาลีสันสกฤต บาลีสันเนาะ อ่ะ เขียนสั้นง่ายๆ ซึ่งคำสมาสก็จะมีสองแบบนั่นก็คือสมาสธรรมดา สมาสธรรมดากับสมาสแบบสนธิ อ่า สมาสแบบสนธิ สมาสธรรมดาก็คือเอาคำสองคำเนี่ยมาต่อกัน อันนี้คำที่หนึ่ง อันนี้คำที่สอง อ่า เอามาต่อกันเฉยๆ ส่วนสมาสแบบสนธิก็คือจะต้องมีการทำอะไรนิดนึงระหว่างคำสองคำ อ่า จะต้องมีการทำอะไรนิดนึง อ่ะ แบบนี้มันไม่พอ มันต้องมีการพยึกพยือตรงนี้นิดนึงให้มันเชื่อมกันให้ได้มากที่สุด ซึ่งสมาสแบบสนธิเนี่ยก็มันจะมีสนธิแตกแยกออกไปอีก อ่า ก็คือสระสนธิ สระสนธิกับอะไร อะไรเรียนไปแล้วเรื่องสุดท้ายเลยเมื่อกี้ก็คือนิคหิตสนธิ อ่า นิคหิตสนธิ ซึ่งอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ทำเส้นประไว้ก็ได้ ที่เราจะไม่ได้เรียนกัน นั่นก็คือเรื่องของพยัญชนะสนธิ ที่เราไม่ได้เรียนเนี่ย เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้พบเจอในภาษาไทยเนาะ จึง เอ่อ ไม่ ไม่ศึก ไม่ต้องศึกษามากก็ได้ แค่รู้ว่ามีก็ได้ว่ามันมีพยัญชนะสนธิด้วย ซึ่งมันจะยากกว่าสองอย่างอันนี้นิดนึง สองอันนี้นิดนึง อ่า นี่คือการสรุปแบบง่ายๆ สระสนธิเนี่ยก็คือการ การอะไร การทำให้สระสองระหว่างคำสองคำ พยางค์ท้ายของคำแรกเนี่ย กับพยางค์แรกของคำท้ายเนี่ย ให้มีความเชื่อมโยงกันนิดนึง อ่ะ ส่วนนิคหิตสนธิก็คือการเปลี่ยนไอตัวข้างบนกลมๆเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนตัวข้างบนกลมๆให้เป็นสระ ไม่ใช่ให้เป็นสระ ขอโทษด้วย ให้เป็นพยัญชนะอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่ะ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นนิคหิตสนธิเนี่ย จะจำง่ายๆ คำที่ขึ้นต้นด้วยสัง สัน สัน แล้วก็สันอย่างนี้ คำที่ขึ้นต้นด้วยพวกสังสันสันอะไรเนี่ย จะนับเป็น นับเป็นอะไร นับเป็นนิคหิสนธินะคะ จำไว้ดี ถ้าเจออย่างนี้คือตัดสินได้เลย ถ้าเขาแยกว่าเป็นสมาสแบบธรรมดา หรือสมาสแบบสนธิ ก็จำเอาไว้เลยว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยสังสันสันสันอะไรเนี่ย จะนับเป็นคำสมาสแบบสนธิ อ่า โอเคเนาะ โอเค เนื้อหาวันนี้สรุปง่ายๆก็มีเท่านี้ หลักการจำง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขามีให้แยกว่าสมาสแบบสนธิกับสมาสจริงๆอ่ะมันแตกต่างกันยังไง ให้จำไว้เลยว่าสมาสชน สมาสชน อ่า สมาสชน สนธิเชื่อม ชนในที่ว่านี้ก็คือการต่อท้ายกันไปเลยอย่างนี้ เห็นไหม ส่วนเชื่อม อันนี้คือต่อท้ายกันเลยเห็นไหม คำหนึ่งคำหนึ่งเอามาต่อกัน ส่วนถ้าเชื่อมมันต้องมีการผสานกันนิดนึงอย่างนี้ อ่ะ หลักการจำง่ายๆเนาะ โอเค สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถทักสอบถามได้ส่วนตัว หรือว่าจะคอมเมนต์ข้อสงสัยไว้ใต้คลิปก็ได้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก อยากให้นักเรียนทบทวนกันเป็นพิเศษเนาะเรื่องนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ถ้ามีโอกาสหรือถ้าจะสอบถามกันส่วนตัวแบบตัวจริงก็ได้เนาะ ไม่ว่ากัน โอเค เจอกันใหม่ค่ะ